สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันกับ อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดโดยผมนายสุเมธ ตะเพียนทองนายอำเภอบ่อไร่ วันนี้พูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับ การบริหารจัดการขยะ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับ คือเป็นที่ทราบกันดีว่าเราทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ก็อยู่ด้วยโดยการใช้ทรัพยากร การใช้ทรัพยากรนั้นมีผลตามมาคือ ใช้อย่างไม่ระมัดระวัง ใช้อย่างฟุ่มเฟือยมันจะหมด หมดไป หมดไม่หมดเปล่า มีผลไปถึงเรื่อง ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตามมา ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว ก่อให้เกิดมลภาวะเป็นพิษ เป็นพิษต่อชีวิตและร่างกาย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ชาวบ่อไร่ก็เลยคิดและก็ดำเนิน แนวทางการใช้ทรัพยากร โดยกำหนดเป็นมอตโต้นะครับ เป็นมอตโต้ร่วมกันว่า ชาวบ่อไร่ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า คัดแยกขยะเพื่อสิ่งแวดล้อม เราจะทำเพื่อใช้ทรัพยากรทั้งหมด ให้เกิดความคุ้มค่า ทำเพื่อให้เป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อมทำเพื่อให้เป็นผลดีในท้ายที่สุดเพื่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนด้วยกันเองทั้งหมดทั้งมวลไม่เพียงแต่ทำ เพื่อสิ่งเหล่านั้นอย่างเดียว สิ่งที่เราทำนั้นจะนำมาซึ่งรายได้กับพี่น้องประชาชนด้วย เป็นโครงการที่ขับเคลื่อนโดยกระทรวงมหาดไทย โดยภายใต้การนำของ ท่านผู้ว่าการจังหวัดตราดของเราท่านณัฐพงษ์สงวนจิต ที่รณรงค์ให้ประชาชนได้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีการนำกลับมาใช้ใหม่ ในภาพรวมของอำเภอบ่อไร่เนี่ย พื้นที่ทั้งหมด 6 อบท 33 หมู่บ้าน เราได้ขับเคลื่อนธนาคารขยะร่วมกับทาง ท้องถิ่นอำเภออบททุกแห่ง พัฒนาชุมชนพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดทั้งมวลร่วมกันขับเคลื่อนไปในระบบในแบบเดียวกัน เป็นมาตรฐานเดียวกัน สร้างการรับรู้กับพี่น้องประชาชนไปด้วยกัน สาเหตุที่สำคัญที่ต้องทำเพราะว่าถ้าไม่ทำในสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดความยั่งยืน ทุกวันนี้ในภาพรวมของอำเภอถือได้ว่าเราทำ ไปด้วยกัน พร้อมกันทั้งหมด อาจจะมีเด่นบ้าง อาจจะมียังไม่เด่นบ้าง แต่ว่าทั้งหมดก็คือขับเคลื่อนมาด้วยกันณวันนี้อยากพูดถึงในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลด่านขุนพล ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งอบท ที่มีการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปแบบที่ชัดเจน รวมทั้งพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชน รวมถึงผู้สูงอายุก็เข้ามาเป็นหลักที่ร่วมขับเคลื่อนด้วยกัน มีรูปแบบที่ชัดเจนมีการดำเนินการอย่างเป็นระบบนำมาซึ่งการพัฒนาเรื่องสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน เพื่อลดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ในท้ายที่สุดที่เราต้องการ และเหนืออื่นใดคือเพื่อเศรษฐกิจปากท้องของทุกคนครับ